สวัสดีครับผมเฟนจาก He-Ro Reptile นะครับวันนี้ครับเฟนจะพามาดูงูแม่พันธุ์นะครับที่ป่วยแล้วบังเอิญไปเจอว่ามันท้องนะครับ ทำไมเฟนถึงบอกบังเอิญหลายๆคนสงสัยนะครับต้องเริ่มเท้าความก่อนว่าแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับเฟนใส่ตัวผู้ผสมมาเนี่ยประมาณ 6-7 ครั้งนะครับตั้งแต่เริ่มฤดูการผสมมาไม่เคยเห็นเขาผสมเลยสักครั้งไม่เคยเห็นเกี่ยวกันเลยสักครั้งเดียวเปิดไปดูกี่ทีกี่ทีก็คืออยู่คนละมุมกล่องแบบอยู่คนละมุมกล่องเลยไม่มีนอนใกล้กันไม่มีเลยห่างเป็นโยชน์ทีเนี้ยก็มีวันหนึ่งที่เฟนแบบเซ็งมากๆแล้วก็เลยไปหยิบเขาขึ้นมาดูว่าเฮ้ยแบบมึงเป็นตัวผู้วะเนี่ยมึงไม่ยอมผสมบางทีวะคือแบบด้วยอารมณ์หงุดหงิดแล้วบังเอิญเจอว่าเอ้ยเขามีน้ำลายเขาป่วยก็เลยรีบแยกออกมานะครับออกจากห้องนั้นเพื่อมาห้องข้างบนนี่คือห้องข้างบนนะที่เฟนจะเอาไว้ให้งูป่วยอยู่นะครับก็คือห้องแยกกันนั่นเองทีนี้ก็รอดูอาการประมาณ 2-3 วันปรากฏไม่ดีขึ้นเลยก็เลยพาไปหาหมอนะครับแต่ว่าก่อนไปหาหมอเนี่ยแฟนเฟนทักว่ามันท้องหรือเปล่าเพราะว่ามันดูตัวอ้วนจังเฟนก็เถียงว่าไม่จริงเพราะว่าไม่ท้องแน่นอนไม่เคยเห็นผสมจะท้องได้ยังไงแต่แฟนก็บอกว่าเฮ้ยเขาว่ามันท้องนะเฟนก็เถียงว่าไม่จริงมันอ้วนเพราะมันกินเก่ง <laughs> ก็เลยพาไปหาหมอแต่ว่าอ่ะโอเคเราก็เชื่อพอไปหาหมอปุ๊บเฟนก็เลยบอกหมอว่าหมอครับพอดีเนี่ยตัวนี้คือแม่พันธุ์แล้วมันป่วยแต่ว่าไม่มั่นใจว่ามันท้องหรือเปล่าฝากหมอช่วยรบกวนเอ็กซเรย์ดูให้หน่อยเพราะว่าถ้างูท้องเนี่ยการรักษาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้วจากงูปกติทีนี้พอหลังจากเอ็กซเรย์หมอก็ได้บอกว่าท้องครับ พอท้องปุ๊บคราวนี้เรื่องใหญ่เลยน่าปวดหัวแล้วเพราะว่าการรักษามันจะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยคุยกับหมอว่าทำยังไงดีนะครับหมอก็บอกว่าคือจริงๆแล้วอ่ะ พองูมันท้องอ่ะแล้วภาพเอ็กซเรย์มันภาพ2มิติครับมันยังเห็นไม่ชัดหมอไม่มั่นใจว่ามันเป็นหนักแค่ไหนหมอก็เลยเสนอวิธีการโดยการว่า CT สแกนซึ่งจริงๆอะครับ CT สแกนมันมีค่าใช้จ่ายเฟนอ่ะก็ยังลังเลแต่ว่าเนื่องจากแม่พันธุ์ตัวนี้มันค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะตัวนี้คือ pastel het clown แล้วเฟนอ่ะใส่เจียไนคาวเข้าไปเพราะฉะนั้นสำคัญมาก <laughs> ก็เลยยอมจ่ายนะครับพอผล CT สแกนออกมาปั๊บนะครับเดี๋ยวเอามาให้ดูกันอันนี้คือภาพของผล CT สแกนนะครับ ที่เฟนหยิบให้ดูแบบนี้เพราะว่าเฟนจะชี้ให้ดูนะอันนี้ CT สแกนที่ออกมานะครับผลที่เห็นคือเริ่มแรกคือนี่คือไข่นะครับ นะฮะ โอเคนี่คือไข่ทั้งหมดเลยนะครับกี่ใบไม่รู้นะครับนับเอาแล้วก็อันนี้นะครับ คืออึนะครับนี่คือติดกับไข่เลยก้อนขาวๆนี่คืออึนะครับ โอเคนะครับ นี่คือหัวงูนะ นี่หัวงูอยู่นี่ ทางนี้คือหางงูนะครับ โฟกัสไม่เข้าไม่เป็นไรนะครับอาจจะแบบยากนิดนึงอันนี้ก็คือไข่โดยเบื้องต้นนะครับ โอเคโอเคพอเราได้ภาพ CT สแกนมาอย่างเงี้ยครับก็เคยคุยกับหมอต่อว่าอ่ะโอเคเป็นยังไงต่อหมอก็บอกว่าหลังจากที่ CT สแกนแล้วอ่ะปอดไม่เป็นไรคือภายในอ่ะดูโอเคเลยเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นที่ช่องปากก็คือแปลว่าไม่ร้ายแรงนั่นเองนะครับหมอก็เลยบอกว่างั้นเอาแบบนี้เดี๋ยวจะฉีดยาไปให้แค่เข็มเดียวนะครับ แล้วก็กลับไปที่บ้านไปลองรักษาตัวเองดูก็คือการที่ ใช้ heat pad นะครับหมอแนะนำว่าให้ใช้ heat pad โอเคเดี๋ยวเรามาคุยก่อนว่าทำไมถึงบอกว่าฉีดยาแค่เข็มเดียว เพราะว่าการใช้ตัวยาฉีดเข้าไปในตัวแม่งูนะครับอาจจะทำให้มีผลต่อไข่ได้ เราเลยจะไม่พยายามไม่ใช้ยามากเกินไป เพราะว่าอาจจะส่งผลต่อลูกงูว่าลูกงูตายหรือแท้งหรืออะไรก็ตามแต่ เราก็เลยแบบพยายามแบบ safe ที่สุดนะครับก็คือฉีดแค่เข็มเดียวพอ แต่ถ้าไม่ฉีดเลยมันก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันป่วย ไม่ฉีดเลยก็กลัวไม่หาย เพราะว่าอย่างเงี้ยครับในกรณีถ้าเพื่อนๆเจอหรือพี่ๆเจอนะครับ ต้องลองปรึกษาหมอดู เพราะว่าถ้าเกิดมันป่วยมากเกินไป เช่นแบบอาการหนักๆแล้วอะ เฟนคิดว่าเราควรเลือกตัวแม่ให้รอดครับก็คือฉีดยาไปเลย ไม่งั้นถ้ามามัวพะวงกับไข่ตัวแม่ตายก็ยิ่งไม่คุ้มเลย แต่ในกรณีของเฟนก็คือฉีดเข็มหนึ่งแล้วก็ใช้ heat pad นะครับ heat pad ที่เฟนซื้อมาเนี่ยก็จะหน้าตาแบบนี้นี่นะครับ อันนี้คือ heat pad นะ อันนี้คือแฟนเฟนไปหามานะครับ ก็การใช้ heat pad เนี่ยเฟนก็แนะนำนะครับว่าควรใช้อันที่มีคุณภาพหน่อยก็คือ 1 คือคุมอุณหภูมิได้นะครับหรือตัวนี้ก็คือแบบคือตัวนี้มันคุมทั้งอุณหภูมิแล้วคุมทั้งเวลาได้เลย คือดีมากๆเลย แล้วก็กันน้ำในระดับหนึ่งด้วยนะครับ ใครที่จะซื้อมาเนี่ยก็ลองหาดูนะครับ อย่าพยายามใช้ของถูกถ้าเราจะเอามารักษางู เพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าอาจจะเคยหลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับว่าแบบมีเคสที่แบบว่า heat pad ร้อนเกินไปจนงูตายได้ก็มีนะครับ แล้วก็หลักการใช้ heat pad นะครับ ก็เราจะไม่วางแบบทั่วกล่องงูนะครับ เราจะวางแค่มุมเดียว เดี๋ยวเฟนจะมาชี้ให้ดูนะครับว่าเฟนวางไว้ตรงไหนบ้างนะครับ ครับเนื่องจากเมื่อกี้น้ำบอกว่า แสงมันสะท้อนนะครับ อาจจะเห็นรายละเอียดของภาพไม่ชัดนะครับเฟนจะมาพามาดูอีกทีนะ อันนี้นะครับคือหัวงูนะครับ ตรงนี้นะครับไล่ลงมาคือช่วงลำตัวนะครับ โอเค นี่นะครับ ตรงนี้เห็นดำๆอันนี้คือพวกรังไข่นะครับของเขานะ อันนี้คือไข่นะครับ เนี่ยคือ CT สแกนจะเห็นไข่แบบนี้เลยนะคือแบบชัดมากๆนะครับ ก็มีกี่ใบ 1 2 3 4 5 6 ที่ชัวร์ๆนะก็ระบายเลข2ใบน่าจะสลักนะครับ แล้วก็อันนี้คืออึนะครับขาวๆนี่คืออึนะครับ นะแล้วก็เป็นช่วงโคนหางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เฟนที่เราคุยเคยบอกกันว่างูนะครับท้องแล้วยังอึได้ครับ เพราะว่าเนี่ยไข่มาแล้วอึก็มีถ้าเขาไม่เอาอึออกแล้วจะเอาไข่ออกยังไงนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูงูนะครับ ต้องขอโทษนะครับพอดีแสงอาจจะมืดนิดหน่อยเพราะอาทิตย์ลงมานั่งแล้วแสงมันลงมาไม่ถึงนะครับ วันนี้เฟนจะพูดเยอะนะครับ จะจับงูน้อยจะให้ดูงูน้อยมาก เพราะว่าเขาป่วยอยู่แล้วยังไม่อยากไปรบกวนเขามากนะครับ เพราะว่าเขาท้องด้วยนะครับ โอเค เมื่อกี้เฟนลืมบอกไปนะครับ ว่าตอนแรกที่เจอครับน้ำลายมันถึงเลเวลไหนเฟนถึงพาไปหาหมอ ก็คือเยอะมากข้างนอกปากเยอะมากๆเลยนะครับ คือเป็นเยอะแล้วนะครับ ถึงพาไปนะครับ โอเค เรามาเท้าความกันก่อนว่าเนี่ยนะครับ อันนี้ นะครับคือหลังจากกลับมาหาหมอแล้วนะครับ ตอนนี้คือน้ำลายเขาดีขึ้นมาเรื่อยๆเป็น step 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 นะครับอาทิตย์แรกก็ยังมีอยู่แล้วก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้นะครับคือประมาณ 20 วันที่แล้ว คือตอนนี้ ถ้าเราสังเกตนะครับได้ไหมกล้องเห็นเนาะโอเค ที่เฟนพูดไปในคลิปท้องไม่ท้องเวอร์ชัน2นะครับโอเคนี่ครับไม่มั่นใจว่าเนี่ยคือ ovulation ของเขาหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เขาหยุดกินแล้วแต่ว่าเฟนไม่มั่นใจว่าเขาหยุดกินเพราะว่ามันท้องหรือเขาหยุดกินเพราะว่าเขาป่วยนะอันนี้ไม่มั่นใจจริงๆเนี่ยสังเกตว่าตรงช่วงท้องตรงนี้ครับคือเขายกออกมาแล้วจะเหมือนตัวที่เฟนยกตัวอย่างให้ดูรอบที่แล้วนะครับก็เลยไม่มั่นใจว่าเนี่ยคือ ovulation หรือเปล่า นะครับทีนี้เมื่ออันนี้คือประมาณวันที่31ธันวานะครับพอผ่านไปเนี่ยพอผ่านไปอันนี้วันที่4มกราคมคือผ่านมา5วันเห็นไหมครับว่าท้องเขาค่อนข้างที่จะบวมเยอะมากๆเลย นี่ครับช่วงนี้ครับเห็นไหม เนาะก็คือบวมมากนะครับแล้วก็หลังจากวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่12มกรานะครับเขาก็ลอกคราบพอดีไม่ได้ถ่ายตอนลอกคราบไว้ลืม นะครับอันนี้คือลอกคราบแล้วนะครับแล้วก็อึออกมา3ก้อนอึ3ก้อนนั้นมาจากไหนนะครับ คือก้อนที่อยู่ในภาพ CT สแกนครับ นี่ ไอ้3ก้อนนี้ครับเป๊ะเป๊ะเลยเป๊ะเป๊ะจริงๆคือ3ก้อนนี้เลยนะครับอึที่ออกมาคือ3ก้อนนี้เลยนะครับ ก็คืออึไม่เยอะเอางี้ดีกว่าอึไม่เยอะทีเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ครับ เขาผ่านช่วง ovulation ไปหรือยังหรือยังอยู่ในช่วงที่แบบว่ายังไม่ ovu คืออึก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ovu อะไรยังไงนะครับมาแต่ว่าที่เป็นสังเกตคือตอนนี้หลังเขาเป็นสันที่แบบเป็นสันมากๆเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูงูกันดีกว่า มา อันนี้เฟนใส่หายบอกไว้นะครับเพราะว่าลดความเครียดของเขานะครับ สังเกตว่าเห็นไหมครับว่าหลังเขาจะค่อนข้างที่จะเป็นสันนะครับเฟนจะไม่ได้ชี้ไม่ได้อะไรแล้วนะเพราะว่าไม่อยากจะกวนเขาเยอะนะครับ จะให้ดูเท่านี้นะอันนี้คือน้ำลายล่าสุดเปิดคือแห้งแล้วนะครับแทบไม่เห็นน้อยมากๆ 90% ดีขึ้นแล้ว นะฮะโอเค ไปเราให้เขาพักผ่อนต่อ โอเคเรามาคุยถึงเรื่องวิธีการรักษากันต่อนะครับที่เฟนพูดมาค้างไว้นะครับก็คือ หมอบอกว่าฉีดยาเข็มหนึ่งนะครับแล้วก็ให้มารักษาด้วยตัวเองต่อโดยการใช้ heat pad ในการให้ความอบอุ่นเนาะ การใช้ heat pad ที่เฟนบอกไปนะครับเราจะไม่ปูรองทั้งหมดของกล่องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาร้อนเกินไปเนี่ยงูจะไม่มีที่หลบนะครับเพราะฉะนั้นเราจะปูแค่จุดเดียวเฟนก็เลือกที่จะปูจุดนี้นะครับตรงนี้จริงๆถ้วยน้ำอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้แต่เขาดันมานะครับเฟนยังไม่เปิด heat pad ไม่เป็นไรก็คือปูไว้จุดฝั่งหนึ่งของกล่องอะครับก็คือซ่อนไว้ข้างใต้ ปูรองเฟนจะไม่เปิดแล้วนะไม่เป็นไรก็คือเอา heat pad วางเอาแผ่นปูรองวางปุ๊บนะครับที่ต้องใช้แผ่นปูรองเพราะว่าอะไรเราจะไม่ใช้ขี้เลื่อยในกรณีที่เรามีงูป่วยนะครับเพราะว่าขี้เลื่อยจะเข้าไปติดปากงูอาจจะทำให้ปากอักเสบเพิ่มได้นะครับ ไม่ควรเราควรจะเปลี่ยนเป็นแพมเพิร์สรองฉี่หมาแมวหรือว่ากระดาษแทนนะครับก็คือปูไอตัว heat pad ตัวนี้ นะครับ ปูไว้ตรงนี้เลยแล้วเราก็เอา แผ่นรองมาวางทับนะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็หลักการใช้ heat pad นะก็คือ อย่าง heat pad ตัวเนี้ยมันจะคุมอุณหภูมิได้นะครับ มันจะมีไซส์อยู่เนี่ยM H M L อะไรไม่รู้เนี่ย ก็คือนั่นคือมันคุมอุณหภูมิได้เฟนจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่เอาง่ายๆคือก่อนที่เราจะใส่งูเข้าไปครับเราลองเปิดทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนแล้วลองเอามือไปอังดู ว่ามันร้อนเกินไปไหมเราลองนึกภาพว่าถ้าเราอยู่วางอย่างเงี้ยสักชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงเนี่ยเราทนไหวหรือเปล่าถ้าเราทนได้เฟนคิดว่างูก็ทนได้ครับแต่ถ้ารู้สึกว่าโหยวาง5นาทียังร้อนชิบหายเลยอันเนี้ยร้อนเกินไปสำหรับงูคิดว่าไม่ควรครับก็ควรเปลี่ยนนะฮะ ส่วนเรื่องการตั้งเวลาเฟนก็จะตั้งเวลาตอนเฉพาะตอนกลางคืนเพราะว่ากลางวันเฟนคิดว่าความอบอุ่นมันค่อนข้างเยอะแล้ว จากที่เห็นผลก็คือเขาไม่ค่อยนอนฝั่ง heat pad เท่าไหร่นอนอยู่อาทิตย์แรกอาทิตย์เดียวแล้วก็หลังๆก็คือไม่นอนเลยอาจจะนอนตอนที่เฟนไม่เห็นก็เป็นไปได้คลิปนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบว่าเป็นวิทยาทานแล้วกันว่าถ้าเราเจอแม่พันธุ์ที่ป่วยเราควรจะรับมือยังไงนะครับในเบื้องต้นเดี๋ยวเฟนจะมาสรุปให้ฟังอีกครั้งนึงนะครับถ้าแม่งูแม่พันธุ์ป่วยเนี่ยเราควรทำยังไงเริ่มแรกเลยเฟนแนะนำให้ไปหาหมอก่อนนะครับเพื่อเราจะได้เช็คอาการว่าเขาป่วยในระดับไหนนะครับถ้าเป็นแค่ช่องปากเหมือนเฟนเนี่ยเฟนคิดว่าไม่ค่อยเป็นอันตรายเท่าไหร่นะครับ ถ้าไปหาแล้วหมอบอกว่าเฮ้ยมันเป็นถึงปอดแล้วอันเนี้ยส่วนตัวเฟนคิดว่าเราควรเลือกที่จะรักษาแม่พันธุ์นะครับอย่าเพิ่งหวงไข่เลยไข่ยังไงปีหน้ามันก็ทำได้ครับแต่ถ้าแม่พันธุ์เสียตายหรือเสียชีวิตเนี่ยเฟนคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วก็เราควรมี heat pad นะครับเพราะว่าเฟนคิดว่า heat pad เนี่ยมันให้ความร้อนได้ค่อนข้างสม่ำเสมอเนาะ ง่ายดีหรือใครอยากใช้ไฟกกเนี่ยอันนี้เฟนไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าหมอแนะนำ heat pad มาเลยแบบโดยตรงๆเลยเฟนก็เลยคิดว่าอะไรที่หมอแนะนำมาเราก็ใช้นะครับ แล้วก็ดูเรื่องความร้อนเป็นหลักนะครับประมาณนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ แล้วตัวนี้ก็คือลุ้นกันต่อไปนะครับว่าจะท้องไม่ท้องนะครับไม่ใช่ขอโทษทีท้องอะคิดว่าท้องแล้วล่ะแต่จะไข่ไม่ไข่นะครับหรือว่าตอนนี้ดูดไข่ไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าไข่ที่เห็นอยู่ครับมันยังเป็นไข่ที่ยังไม่สร้างเปลือกก็คือตอนที่ CT สแกนนะยังไม่เกิดการโอวูนะครับเพราะว่าหมอบอกว่าถ้ามันโอวูแล้วตอนเอ็กซเรย์มันจะเห็นภาพที่ไข่ที่ชัดมากชัดมากๆเลยแต่ตอนเอ็กซเรย์มันเห็นไม่ชัดไปชัดตอน CT สแกนนะครับก็แปลว่ามันยังไม่สร้างเปลือกไข่นั่นเองตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเขายังดูดไข่กันไปแล้วหรือยังท้องอยู่แต่คิดว่ายังท้องอยู่นะครับดูจากอาการของเขาเนาะก็เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันก็เขาลอกคราบไปวันที่12มกราคมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคราบนั้นเป็น pre-lay shed ก็คือคราบสุดท้ายนะครับเขาจะไข่ประมาณวันที่11กุมภาพันธ์ นะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า11กุมภาพันธ์จะไข่หรือเปล่าถ้าไข่เดี๋ยวเฟนจะมาอัปเดตให้ดูนะครับแต่ถ้าไม่ไข่ก็แปลว่ารอไปอีกคาบหนึ่งก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสไข่เหมือนกันครับผมยังไงก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรอันนี้ทักมาหาเฟนได้นะครับเพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันที่เจอเคสเดียวกับเฟนแล้วก็ทักมาเฟนก็แนะนำให้ไปหาหมอหรือว่ามาคุยกันหลังไมค์แล้วกันว่าเผื่อถ้าเฟนช่วยได้เฟนก็ยินดีช่วยครับเพราะว่าเข้าใจว่าตอนเจอเคสเนี่ยโคตรปวดหัวเลยแบบเครียดมากๆเฟนปรึกษาหลายคนมากๆเลยครับผมก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับ